ข้าวเจ้าสุวัตบททวนห้า ปัญจมังปะตังเก่าจี้แม่ฟันดำมีวิตูนไอส่วนข้าจักเหล่าไว้ลำไลทมวนติบประดวงเจ้าสายตีอ่อนปัญจมังว่าตังบัดคอนจักเหล่าไว้ตีดงลีตีนั่นแหละนางน้องเจ้าจีกำหักยวนยีบ่หนีเสียได้ หัตถยาเป็ดเปียงไฟไหม้มาแถมเอาฮ้อนอยู่เลิงเลิงตะวันเบี่ยงใจละสีมาถึงกันมาลอดตึงนางลุกแล่นตอน แปลงสลิดเหมือนจักอึดอ่อนรีบเร็วปันสะไซ หับเอาถงขัดเจ้าลูกไม้เข้าสู่ห้องศาลาจึงเลือกล่อนเล็งแล หามุลละผาลาแต่งดาหุงต้ม กาละกวนปอสุกเปยลมป่งลงวางตังกะ ตักออกมาใส่ภาชนะถวายป่อเจ้าพูนจากันว่าแล้วพัตตากิจจานางจิงวันตาป่อพระติไว้ ตามกำมีเหล่ายายไข่ให้ถวายบังคมป่อพระ ว่าวันนี้นาเมื่อเจ้าป่อละเข้าสู่ห้องดงไผ่มีมานวะผู้หนึ่งเดินไกลมาหอดในไผ่ผะเตศห้องกว้าง มาเจนจาภาไสเก่าอ้างว่าเป็นหนอเมืองยศยาวว่าเป็นปุตตาลาจาตันเต้าจอมเกตเก่าป้าลา มาฟูไทยวาดทอยเจนจาเป็นกรรมปิยาเมียดมัดไหมมัน ว่าใครได้นางอยู่แต่จันจันจักเอาเมื่อห่วมรถจักเอาเมื่อแฝงไฟฟันเตรียมยศเป็นมิ่งแก้วเตวีจักขอจิมพระป่อเจ้าละสีบ่ได้นาลีบ่นีว่าอัน ดังใจนางลูกข้าไม่มั่นกับใจเล่าตันนั้นกันพระองค์บิดาจึงจันอนุญาตข้าจักไป ขอปอไทยลำเปิงในใจสันใดจักดีบ่เหลือปอเจ้า ปั้นตัวข้าผู้เป็นลูกเต้าบ่ล้ำเหลือปอบิดากาละยามนั้นตั้นตาปัสสา ลำเปิงไปมาทลัดสองแจง ว่าบุญของหลังหากจูงซอยแสง ล่างลอยมีบ่อแก้วลูกสาวกูก็หากใหญ่แล้วกวนปลูกคือเป็นเฮือนเต้าอยู่ลำปิดหากแจ้งใจเสือนว่าใจนางเฟือนหักใจหนุ่มเนา กวนกูปลูกแปงอับนางฮือเจ้ากูบ่กวนห้ามตับ พระละสีตันจักบังคับฮือเหียกเจ้าใจมาว่านางลูกฮักตีแปงเตรียมตาป่อบ่ห้ามป้ามเวลาสองเจ้าเต้ายังอยู่ในจ้าใจหนอเนาฮือเหียกหองตันดูกูปอนี่บ่ห้ามเว้นสู่กำกึดกูก็ไข่ฮือมัน เป็นเฮือนเสียจุวันว่าอันก็สมกำกึดป่อยินดีปทุมมาน้อยนอนงบุตรีได้ยินกำดีป่อนางว่าอัน ปลายปั้นตนแม่ฟองไฟฟันเปียงหัวกุลบนฟากฟ้าเหียกหาเจ้ามาปันบ่จ้ามาสู่ห้องศาลา พาป่าไม้ตั้นตาปัสสาจึงถามขียาอันแม่แห่งเจ้า โพธิสัตว์เจ้าตนหนอเน่าถวายบังคมน้อมนบ พระฤาษีฟังถ้อยที่คบทาลัดเจแจงหัตถยาจึงเจิญเป่าห้องมเหสักขาลูกาเทวดาปภตาขอบกว้าง มาเป็นสื่อหมอกะตำแต่งห้างอาวาหะมังกะละเป็นแขกแก้วฮือมีใจจะนะผูกมือเจ้าสองคนฮืออยู่วุฒิจำเริญในตน อย่ามีกังวลผจญแปะใด ฝูงข้อน้ำอย่าฮือมาใกล้ฮือมีฤทธิเตจะฮือมีตีขาอายุวันนะสองเจิงเจ้ามีใจสองลูกฮักจื่นจมใจใสอยู่กลางไผ่พฤกษาป่ากว้าง ปฏิบัติกองวัดเสพสร้างอยู่ลุ่มลาปอพระเยี่ยงผาลาหารสองเจ้าบ่ละเลี้ยงป่อเจ้าชู้วันไปหาลูกไม้ก็ไปเตยกันหากเป็นนิรันดร์จูวันใจใจ ดังพาปิตาบ่ฮือศกไม้สองเจิงไทยหากบำเลินดังมาเจ้านั่นก็แอวห่อเหินเวินไปบนเวหนแหล่งลา แอวหากินอาหารเหยื่อยาหิมกงกาแม่น้ำ กำเครื่องมีบ่ฮือลวงล่ำตามใจเจ้าจู้อันมีวันหนึ่งนั่นขอไล่สักกันผียักษ์สักฟันอยู่โคงเขตคัน เวลามาติจื่อมันว่าอันใจอาธรรมหยาบจ้ามันเล็งหันยังพายามาเหาะแอนพายไปบนบังเกิดโกธะมานะในตน ว่ามาเมืองคนมาสั่งตีนี้ มาข้ามเมืองกูจูวันดังอี้มาดูแควนบ่นับ กันมึงขึ้นมากูเตียงจักยับเอาจนได้บ่ลาเถิงกาละไกลคำจนตามาปิกขึ้นมาเหาะบนผ่านนา พญายักษ์ วิ่งขึ้นจับจ้าหวันกอดเอาคอแห่งมาโดยอันจะพันเล่งเร็วบ่จ้ากำกอดมันบ่ไม้ พญามาวิดวิ่งพัดพายดีจกจูป้ายพัดหลังพัดนา ยักษ์จังไลเล่งแรงแข่งก้าเกี่ยวกอดเอาจองจักมาจกตาจกนาปู่ยักษ์จกอกทาป้อแดงพญายักษ์มันกามันแข่งกำลังมันแห้งยับสายขนันได้ วิ่งขึ้นขี่หลังตีไปใจใจลอดเฮือนมันขังไว้ใส่คอกเล็กจดจิมเสือใกล้เอาบ่ได้สักวันเจ้าสุวัตมีใจติดผ่านได้สองสามวันบ่หันมาเจ้า ยองน้อยใจหน้ามองมนเศร้ามาโนในปันว่าเต้าอยู่ขานิ่งลำเปิงหลอดมาจอมเจิงเจ้าบ่ลืมมีวันหนึ่งนั่นเข้าป่าดงลืมดงใหญ่มืดครึ้มเอาเมียแอวเต้า เสาะหาหัวมันลูกไม้ต่างเข้าเป็นง่ายตอนเลี้ยงตอง ไปตั้งใดก็เหียก็ห้องปากันพายไปมามีวันหนึ่งนั่นพาเนื้อบับนามันเดินป่ามาปบใส่สองเจ้า มันหันนางไต่ตุ้ยตามเต้าสมศักดิ์เล้าหยอดแย้ม มันย่องพกพอดูคักแค้มใจปันบามั่วเมาว่านางผู้นี้เหมือนอินหลงเหลา สั่งมาดูเล้าปุ่นดีไข่ได้ ผ่านปาลาย่องพัดเข้าใกล้วาดธนูแหนเตียงตัด ญาติย่อยิงถูกเจ้าสุวัตสยบต่อความทันที ปุ่นผานี้พระองค์จอมเงาถูกปืนพานเตาลมป่าตุ้มมาหันผัวนางงมนางหอบอุ้มคิงคำ นางหลุบคำตนตัวแห่งเจ้าเลือดไหลลงอาบย้อยโอยตุกขังหนอนางนัดน้อยตีอกให้เล่ล้นว่าในวันนี้ขอให้มาจนเป็นคนใดมายิงผัวข้า ฮือต่อตัวตายมิ่งมอนมวยหน้าฮือมอละนาดังนี้โตดมีสันใดฮือมึงมาจี้ไข่เก่าแจงมาดู ไอหมอนะฮกไอจ้าสถูมายิงผัวกูมิ่งมอนความนา ฮือมึงตายเปื้อนฟันฮือมึงตายเปื้อนข้าเหมือนผัวแปงกูเจอนี่ เหตุสันใดมึงมาลับลี่ย่องโพคาคนดีฮือมึงตกนาหก ปัดปืนอเวจีโตดเปื้อนบ่มีมึงปล่อยมาฆ่า ฮือบาปตั้นมึงจัดนี่จัดหน้าฮือมึงปัดเมียมึงปีน้อง ป่าตุ้มมาแม่ให้จมฟ้องหอบผัวแก้ววิ่งวอน ว่าเจ้าตีฮักมาตายเหมือนคอนกลางดงดอนตีนี่จะกวาย มาละบัวคำแม่ไว้เป็นไม้อยู่กลางดงไผ่ป่าไม้ ขอปีเจ้าอย่าละข้าไว้ขอเอาข้าตายตัว แม่ซองแขนสวยเจ้าใบนาสวยมาตีสวงลำลักเวทนาหิวแห้งหอดพักสยบเต่ากิ่งไปมาแสนโศกตุกโศกเศร้าโศกาหอบกายาผัวตนไว้มัน สลวมกอดคอกับอกหอบฟันล่ำเล่ล้นแขกห้อง กลางดงดำบ่มีเปื้อนป้องเต้าแต่เจ้าป้อยนางบาปยังให้ขอหยาดน้ำมางมาเป็นเหตุล้างอย่างใดอย่างอี ปากันมาตายมิ่งมอนเสียนี้เป็นตุกเจนเมามัว พระปีไทยมาตอดตนตัวมาละครอบครัวพาใหม่พาไฟ มาละบัวคำแม่ไว้เป็นไม้อยู่กลางดงไผ่ตาตั้ง สู่วัดเถยลูกพาเจ้าจ้างดักเสียหายภาคคาเย็นเงียกน้องเหียกหานายบ่ขานตอบต้าน เตียดพักอยู่ดักเย็นกาลายามนั่นพามบาปผีเข็นบ่กลัวกำเว้นแล่นเข้ามาฟัน กำแขนนางรวบลัดกุมมันจากกำลมเหล่าน้อง กำได้ดีมันตานปากป้องว่าผัวหักแก้วนุ่งนาง หากตายไปแล้วแม่จีจุ่มพางฮือปงใจนางอย่ามีไฟห้อย มันหากตายเป็นผีกว่าจ้อยละตอดตุ้มนัดน้อง มีแต่กูจักเป็นเปื้อนป้อง จักปานายแม่เก่ากุยก้อม เมื่ออยู่บ้านเฮาหา จักปาเอาน้องตีแป้งใส่ตาเมื่ออยู่เฮือนหาตีเมืองแก้วกว้าง ตามใจนายแม่จักกินสร้างฝูงเงินคำปาลา แม่นใครเป็นเตวีเตรียมพาเมืองเจ้าฟ้าก็ตามใจเจ้าจู้อัน ปทุมมาน้องแม่ผิวผงจันทร์บ่ฟังกำมันพันเนื้อบาปใบ ตีอกตนล่ำล้นล่องให้ว่าคนปาลาบาปหาย กูบ่หนีจากแดนแคว้นค่ายบ่ภาคผัวแก้วแป้งปันมึงคา กูเตอะฮือตายจิมกันมึงจุงฟันกูเสียยำอี กูจักตายกับผัวกูนี้เป็นสั่งไปก็แล้ว กูบ่หนีจากเจ้าหางแก้วบ่ทากล่าวอันลุ่มดีหือตกนรกมออาเวจีอาสงไขมีอย่าหือปนเสียได้ ฮือมึงกันอาหารอึบนานแสบไส้ฮือจมมุดอยู่เปลวไฟ นางให้หำห้องโศกต้องเหลือใจดาหำให้พันเนื้อใจใจ กอดเอาผัวสะอ้ออ่อนให้ปุ่นอินดูใจน้อยสลวมหอบเจ้า จูบจมข้าค่อยสยบเต่ากิ่งไปมา ปู่พันเนื้อผู้ใจบับนา เอาเจือกมาผูกแขนนางมัน จองจับถูหลักจูงไพดันไปตามดงดอนแขวนคาย เอาเงื่อนเจือกตีเอาไม้แส่ป้ายลากมวยเก่าถูไปสองศกตุกถูกต้องหัวใจ ขัดเสียบ่ไปก็อยู่บ่ได้ นางจึงพนม ข้ากุมมือไว้เตปะดงป่าไม้ว่าโพนโตเหยดูลาเทพไทยอันอยู่ดาวอาณา ฝูงอยู่ต้นไม้และปับพตาพรหมเทวดาและอากาศกว้าง ตนมีฤทธีเตจะอาจอ้างขอภายโพดนางอย่าจ้า กับตังอินผมอยู่บนฟากฟ้าขอโพดคาอย่านาน ตังขุดหนักน้ำฤทธีกาหารสีเต้าองคารจตุโลกเจ้า แม่ทอละนีสลีนอเนากับนางเต้าเมฆลา เวสสุวรรณยมเศรษฐาพับตัวอาณาเก่าไม่เส้นยา จุงไปหักษาเจ้าไว้แว่นหน้าผัวแป้งนางนี้ไว้ อย่าฮือแห่งกาแมงวันหนอนไส้อย่าฮือเน่าหลอนคิงคำขอไปบอกจี้ยังเหตุและกรรมขอจุงเอากรรมไปบอกปอคา ฮือพระปิตามาตันหันหน้าฮือตันมายาลูบไล่ขอตันมายาผัวแปงแก่นไทยฮือชีวิตใดขึ้นมาปั่นดังคาไทยอันพามบาปนาหลักนีภากาผัวแปงตีไว้ มันจักกะตำสันใดขอยาฮือใด แม่นตัวมันคดเสื่อมสิทธิ์เอื้อมไกลฮือเป็นเปลวไฟวูฮอน กันมันจงใจอุ่นเอื้อมเสื่อมซ่อนฮือฮอนเอาไม่ตัวมันสลีสุพรรณอธิษฐานจ้องจ้องเสียงบุญนางนัดน้องผ่านหลักไปนางให้จมฟ้องบ่ดักเสียเจ้าว้อยวอย แม่นผ่านอ่อนกำหวานตันถอยนางนาดน้อยบ่ฟังมันพางหลักลัดป่าไม้ดงตันเถิงตาวันตกลงตามไต ผ่านไข่จมไฟแฝงเอื้อมใกล้เหมือนเปลวไฟวงแวดไว้ผ่านผูกนางไว้กับเก้าไม้ตัวมันขึ้นนอนบนตีงาไม้กิ่งการสุนสนมันขึ้นนอนบน อ่นปนอยู่หัน แล้วสัตตาหันพอลงสอดนั้นหานางนางนัดน้อง สักบึดหนึ่งเอิญสักบึดหนึ่งห้องนางหนอลาเลิงเลิงวันลุนหงเจ้าหงแจงมาถึงนางแก้วลำปึงวีตักสอดดัน ว่ากันกูแข่งต่อมันเยอันก็จักมัดกูไปเจอนี่ กำได้ดีกูจักเก่าจี้อ่อนหาฮือมันวางกันหงเจ้าออกหนีจากปางนางอืดวอนค้างกำใหญ่กำน้อย ว่าปีพันเถยตีแป้งใจห้อยขอปล่อยวางนางนัดน้อง ตนตัวข้าขอเป็นเปื้อนป้องขอปล่อยข้าไปดี ดังผัวแห่งน้องอันตายเป็นผีอะไรบ่มีตีในใจข้า มันหากตายมิ่งมอนมวยหน้ามะลานากัดแก้วเต็มเสียดายบ่คืนมาแล้วตัดขาดบันอะไร ตั้งแต่นี้บ่เกิดหลอดภัยตัดใจไปเจอจมอื่นนา แม่นปีพานจักเอาเป็นข้าเป็นเมียใจก็แล้วจักไปตามป่อหาหางแก้วเมื่ออยู่บ้านเฮือนใจ ผ่านผู้นั่นบ่หูตั้งตายยินน้องนางนายอ้อนวอนจองจอง มันจงใจ๋อาลัยลิงข้อง หวังเจยจมนาฏน้อง จึงแกะเสียยังเจือกบ่วงก้อง ปะป่อยเจ้าไปดี ไปหอดตี้ยังปางป่าดีหลี พรานป่าใจดีมันไข่อิงอ้อย ว่ายังเตอหาตี้แปงใจห้อย ผักไม่มีมักนัก ตกแต่งของกินเตอเจ้าตี้ฮัก เป็นขับเข้าสองหา นางนาฏน้อยฟังกำพรานจาทะลิแต่งด้าของกินขับเข้า ตั้งน้ำกินตักใส่ต้นเต้า พรานบาปให้ได้พุนจา กันว่าแล้วโดยการพัดตา พรานปาลาเต่านอนเกือกหัน มันกึดใจไฟแฝงไฟฟันจะล้มนางไข่ซ่อน กันพานไก่คิงนางก็ฮ้อนเหมือนดังไก่กองไฟ สุดกำกึดพานหากเหลือใจกะตำสันได้บ่ดังใจได้ จึงเฮียกนางฮือคดมาใกล้ขอนวดกันปีสักกำ นางนาฏน้องอันพานหากจำทะลิฟังกำบีบฟันกันฮือ อาทิทานใจแม่คำนักตื้อขอเปิ้งบุญเตปาปะไม ไว้วอนหาที่ลาดเงาไทยจอมเจิงเจ้าองค์อินนางทะลิบีบฟัน แต่หัวแผ่วตีนฮือมียินดีจากกำที่ถ้อย มันยินสำราญลวดลับไปจ้อยเพราะเตียวตางหอดพัก เปื่อเตียวตางหอดแหงหิวนักลวดลับลมเมามัว นางลำปิดลำเปิงถุงผัว ลักย่องเตคัวผ่านผู้บาปใบ กำดาพานถอดฟักออกได้กำย่อยงวัดไว้กำสองมือแม่แอนแงนป้ายตัดขาดบันข้อพานไว้ว่องวิทย์แม่ยิงใจหานตัดคอพานหือปุดขาดบัน พานบาปนาลวดตายเสียหันต่อเตตุมห่างหายป่าตุ้มมาจึงยกย่างง่ายหนีเสียหันเมาไป เตียวเตต้องตั้งยาวข้าวไก่ลวดลงไปบ่หูเหนือใต้ จะคืนหาผัวก็บ่จำตั้งได้นับเต่าเมาเลล้นห้องไห้ไปกงกาแม่น้ำวิบากของหลังมาสุยมาจ้ำ วิบากคาลอยมี ซ้ำใดผักมัดป่อพระละสีเข้าป่าดงลีจากผัวเป็นเจ้ากับไทยเจืองบิดาออยมวยเนื้อแม่เกษนามีเวทนาเต่าให้และให้ ล่าลงหนบ่ฮู้ไกลไกลเลียบฝั่งน้ำแอวไปมาเมื่อนงพะงาแม่หิวหอดให้ สองไก่กาผักปัดเมื่อนางลงหนจากเจ้าสุวัตมานลูกได้เจ็ดเดือน เต่าลูกเต่าเลื่อนขึ้นเหนือลงใต้ตามฝั่งน้ำแม่กงกาแล